สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาบอกว่ามือวิเศษอันนี้นะคะ ที่นวดลูกค้าปรับหน้าลูกค้าหน้าเรียวลดริ้วรอยได้นะคะ จะบอกว่าคนที่นวดหน้านะคะ ต้องดูแลนิ้วมือเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ให้แข็งไม่ให้มีตะปุ่มตะป่ำนะคะ ไม่งั้นจะบาดหน้าลูกค้านะคะ ดังนั้นมือต้องนุ่มนะคะ มุกจะมาแนะนำครีมบำรุงมือและเล็บนะคะ ของกิฟฟารีนตัวนี้นะคะ 110 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนแบบว่ามันดีมากเลยนะคะ ใช้แล้วแบบว่ามือมันนิ่มมากขนาดแม่มุกนะคะ แม่มุกเนี่ยผิวแห้งเนาะมือมันแข็งๆเนี่ยพอใช้แป๊บเดียวนะคะ มือนิ่มเลยนะคะ และที่สำคัญน้ำยาล้างจานมุกก็ใช้ของกิฟฟารีนนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมมือมันไม่แข็งมือมันไม่ลอกค่ะ มือมันนิ่ม น้ำยาล้างจานนะคะ ก็ประมาณ 200 บาทใช้ได้นานมากนะคะ ใช้แล้วมือไม่แข็งมือนิ่มมือไม่ลอกนะคะ ดังนั้นใครที่ทำอาชีพนวดหน้านะคะ ต้องดูแลนิ้วมืออย่างดีนะคะ ให้ไม่มีความแข็งหรือมีรอยบาดตะปุ่มตะป่ำเด็ดขาดนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ซื้อกับมุกก็ได้นะคะ เพราะว่ามุกเนี่ยเป็นตัวแทนกิฟฟารีนนะคะ บ๊ายบายค่ะ